อยากถามว่ามากาญจนบุรีบ่อยไหม
เมื่อก่อนนะมาบ่อย เพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนมีกองถ่ายอยู่ที่
เออใช่ใช่ใช่
ค่ายสุรศรีของของท่านมุ้ย
ใช่ ใช่
ผมมามาอยู่การประมาณ สองถึงสาม ปีเลยเพื่อมาซ้อมคิวม้าคิวดาบ
เออ
แล้วก็
อ๋ออยู่ที่
เล่นผู้ชนะไอ้แม่ผู้ชนะสกิทเล่นพระนเรศวรด้วยภาคภาคสามใช่
อยู่ที่นี่อยู่แล้วอ๋อซ้อมอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วผมเคยมาไหมงานสะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใช่
ดีกันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับคิดถึงนะครับ คิดถึงนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้รออยู่รออยู่ว่าจะจะสัมภาษณ์ตัวไหนดีเสียงกรี๊ดเยอะเหลือเกินนะฮะอยากจะถามเลยมาเจอกันวันนี้อยากถามว่ามากาญจนบุรีบ่อยไหม
อ่าฮะ เมื่อก่อนนะมาบ่อย เพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนมีกองถ่ายอยู่ที่
เออใช่ใช่ใช่
ค่ายสุรศรีของของท่านมุ้ย
ใช่ ใช่
ผมมามาอยู่การประมาณ สองถึงสาม ปีเลยเพื่อมาซ้อมคิวม้าคิวดาบ
เออ
แล้วก็
อ๋ออยู่ที่
เล่นผู้ชนะไอ้แม่ผู้ชนะสกิทเล่นพระนเรศวรด้วยภาคภาคสามใช่
อยู่ที่นี่อยู่แล้วอ๋อซ้อมอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วผมเคยมาไหมงานสะพานข้ามแม่น้ำแควที่กาถือว่าดังมากเลยนะ
ใช่ อะไรนะ
งานสะพานข้ามแม่น้ำแควถือว่าดังมากเคยมาไหมเคยมาร่วมงานไหม
ใช่ใช่ ไม่เคยมาแต่ก็รู้ว่าเป็นงานใหญ่ของของกาญจนบุรีใช่ครับ
เออใช่ไหมแต่พี่อยากจะถามที่บอกไปในส่วนของละครเนี่ย
ใช่
คือเป็นนักแสดงแล้วข้องใจตลอดเล่นสามตัวนี่มันยากมากไหม
ว่า ก็ ยากนะคือมันในการแสดงของแต่ละตัวผมมาไม่ยากก็คือผมสนุกกับการทำงานแต่ว่ามันยากตรงที่ว่า เวลา
เออใช่ไหมแต่พี่อยากจะถามที่บอกไปในส่วนของละครเนี่ย
ใช่
คือเป็นนักแสดงแล้วข้องใจตลอด
ว่า
เล่นสามตัวนี่มันยากมากไหม
ก็ ยากนะคือมันในการแสดงของแต่ละตัวผมมาไม่ยากก็คือผมสนุกกับการทำงานแต่ว่ามันยากตรงที่ว่า เวลาที่เราจะเปลี่ยน character เลยตรงนั้นน่ะมันมันต้องใช้สมาธิสูงเพราะว่า
เออ
สมมติเราเป็นพี่หมื่นอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเราก็ต้องกลับมาเป็นพ่อฤทธิ์ต่อเลยอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยจะยากเพราะว่ามันจะต้องแบบมีสมาธิมากเพื่อเข้า
อ่า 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 ใช่
character ใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
แล้ววันหนึ่งบางทีกลับเป็นพ่อลูกแล้วกลับมาเป็นพ่อ
กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ใช่อย่างนั้นเลยไม่ไม่ใช่แบบว่าเล่นเป็นคนเดียวอย่างที่เขาดำเนินเรื่องจริงๆมันก็มีความยากในการทำงานอยู่
อืม แล้วบทมันก็แตกต่างกันด้วย
อ่าใช่บท
เออแฟนคลับเชื่อไหมฮะ สามสามตัวชอบใครมากที่สุดฮะ เขาบอกว่า
เข้าพี่โป๊ป
สามตัวชอบพี่โป๊ป คุณตอบยังไงของคุณฮะ ตัวละครสามตัวชอบใครนะฮะ ชอบพี่โป๊ปชอบพี่โป๊ปอ่ะถามอีกนิดนึงถามอีกนิดนึง
ครับผม อ่าฮะ
ในละครสามตัว ตัวไหนยากที่สุด
เออผมว่า พี่หมื่นนะเพราะพ่อยาก
อ๋อพอยาก
พ่อยากเพราะว่าพ่อก็มีความไม่เหมือนไม่เหมือนภาคแรกเขาก็มีความ
อืม character เปลี่ยนไปเนาะ
โต character เปลี่ยนไปนิดนึงเหมือนกันครับยากเพราะว่าเล่นเล่นพ่อฤทธิ์ทั้งเรื่องแต่ว่ามาเล่นเป็นพ่อเนี่ยคือเล่นแค่แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเวลาจะกลับมาอารมณ์ของพ่อค่อนข้างค่อนข้างยากเหนื่อยเหนื่อยใช้สมาธิสูงมากครับ
แล้วก็
ฮะฮะ
ชอบตัวไหนเออในสามตัวนี้อยากรู้จริงคือมันมีเสน่ห์ทุกตัวใช่ไหมฮะมันน่ารักทุกตัวเอาจริงคนที่ดูทางบ้านชอบทุกตัวเลยใช่ไหมชอบทุกตัวละครไอ้ผมก็พี่ก็ชอบทุกตัวละครคือคือเรา
ฮะ